ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และผู้ติดตามนะ YouTube นะทุกท่านนะครับ วันนี้นะทางช่องนะครับ เราจะมานะสอนเรื่องของการดัดท่อทองแดงนะครับ โดยใช้ bleeder ในการดัดท่อทองแดง นะครับนะก่อนอื่นนะครับ เราจะมาแนะนำนะแนะนำเรื่องของ bleeder ก่อนนะ bleeder นะครับ ส่วนมากนะครับที่เราจะดัดเลยก็จะมีท่อขนาดอ่าหนึ่งทับสองนะครับนะหนึ่งทับสอง ห้าทับแปด นะส่วนท่ออ่า หนึ่งทับสี่หรือสามทับแปดส่วนมากนะครับนะเราจะเราจะใช้มือเนี่ยดัดได้นะครับนะเทคนิคทำไมเราต้องดัดนะหนึ่งเพื่อความสวยงามสองเวลาเราดัดเนี่ย ถ้าเป็นท่อเล็กขนาดไซส์เล็กนะครับ เราจะดัดแล้วมันจะจะไม่แฟบนะครับ มันจะสามารถดัดได้มันจะไม่แฟบลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะไม่แฟบ นะครับนะมันจะไม่แฟบนะแต่ถ้าเป็นท่อใหญ่ นะครับ ท่อใหญ่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนะถ้าเราใช้มือดัด แต่ถ้าเราดัดตีโค้งๆก็ได้นะฮะแต่ถ้าเราอ่าดัดในในในมุมที่มันจะต้องการวางให้ให้ชัดนะครับอ่ามุมสมมติว่ามุมนี้เราจะต้องการวางอย่างเงี้ยถ้าเราดัดเลยเนี่ยนะครับ มันจะแฟบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันจึงต้องใช้ bleeder ในการดัดนะครับต้องใช้ bleeder ในการดัดถ้าอย่างเงี้ยนะครับมันจะแฟบนะเราไม่สามารถจะใช้มือดัดได้ แต่ถ้าเราตีโค้งดัดโค้งโค้งโค้งนะครับนะก็ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของของช่างที่ไปติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ทีนี้ทางที่ดีนะครับ เราควรที่จะใช้นะครับ bleeder ในการดัดนะครับ อันนี้ก็มี bleeder bleeder ของมันนะครับ ก็จะมีแต่ละไซส์แต่ละขนาดต่างกันออกไป นะอันนี้สี่หุน นะถ้าเทียบเป็นหุนนะครับอันนี้ก็ประมาณห้าหุนถ้าเทียบเป็นหุนนะครับนะหรือท่อขนาดถ้าหนึ่งทับสองกับห้าทับแปดนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องของการดัดก่อน นะการดัดท่อนะครับ สมมติว่าเราจะดัดนะเข้ารูปตรงนี้นะฮะการดัดท่อ นะฮะ bleeder เนี่ยนะมันจะมีมุมองศาบอก ส่วนมากเราดัดเราก็จะดัด เก้าสิบ นะเก้าสิบ มันจะมีศูนย์ สี่ ห้า เก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดัดเนี่ย นะสมมติว่าเราต้องการนะครับอ่าตรงนี้นะ สมมติว่าเราต้องการความยาว สมมติจากนี้ นะมาถึงเนี่ย นะเราต้องการสิบเมตร นะครับเราต้องการสิบเมตรแล้วหักโค้งลงมา แบบนี้นะฮะ ไอ้ตรงจุดสิบเมตรตรงนี้นะครับมันต้องอยู่ตำแหน่งที่สี่สิบห้าองศา นะครับแล้วก่อนหน้านี้ต้องอยู่ที่ศูนย์องศาแล้วด้านหลังจะต้องอยู่ที่ เก้าสิบองศาเช่นนี้เช่นนี้ นะครับมันถึงจะวัดแล้ว นะได้ขนาดเท่ากับสิบเมตรนะถ้าคุณไปแรนดอมหรือไปสุ่มในการดัดเนี่ยมันจะไม่ได้เท่ากับสิบแล้วมันจะเข้า นะครับรางหรือเข้ารูปนะลำบากเพราะฉะนั้นมันมีเทคนิคอยู่ครับท่านผู้ชมก็คือสมมตินะเรายกตัวอย่างท่อขนาดหนึ่งทับสองก่อนแล้วกันนะครับขั้นตอนแรกในการที่เราจะดัดท่อนะครับนะให้เราวัดก่อนว่านะฮะวัดว่า จากศูนย์ถึงสี่สิบห้าเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่อันนี้ผมวัดได้ ประมาณสามเซน นะเห็นไหมฮะวัดได้ประมาณสามเซนทำไมต้องวัดเดี๋ยวมันมีคำตอบนะครับส่วนห้าหุนผมวัดได้ประมาณ ศูนย์ถึงสี่สิบห้าได้ประมาณ สี่เซนครึ่ง สี่เซนครึ่งนะครับ เรามาเริ่มต้นที่หนึ่งทับสองก่อนผมวัดเมื่อกี้ได้สามเซนเพราะฉะนั้นสามเซนท่อหนึ่งทับสองตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการ นะครับ ดัด วัดความยาวมาแล้วต้องการดัดตรงนี้ เห็นไหมฮะต้องการดัดตรงนี้นะครับ เราก็วัดนะออกไปข้างละ สามเซน แบบนี้ นะฮะข้างละสามเซน ข้างละสามเซนนะครับ มีดินสอไหม แบบนี้นะครับ หรือเมจิกก็ได้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น นะสามมุมแบบนี้ นะฮะ สามมุมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้นะครับวัดออกไปข้างละสามเซนแต่ถ้าขนาดท่อขนาด อ่าห้าทับแปดเราก็ต้องวัดใหม่นะครับอันนี้เราจำลองหนึ่งทับสองนะครับหนึ่งทับสองนะครับเมื่อเราวัดขนาด เท่ากับ สามเซนทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วทำไมต้องวัดสองข้างเราไม่รู้แล้วครับว่าเราจะดัดไปฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะเพราะฉะนั้นเราขีดไว้อย่างนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่ศูนย์องศาตำแหน่งตรงนี้เป็นสี่สิบห้าองศา เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นเก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะครับเราใส่สมมติว่าเราจะดัดด้านนี้ลงมานะครับก็ให้เรานะครับ นะฮะ ใช้ตำแหน่งนะครับ ที่ศูนย์นะครับเลขศูนย์เนี่ยให้มันชี้ที่ขีดแรก เพราะว่าอะไรครับเวลาเราดัดลงมาตรงนี้มันต้องอยู่ที่สี่สิบห้าองศานะครับเราก็ใช้ นะเทคนิคนะครับหรือใช้เบดเดอร์ดัดลงมา เห็นไหมดัดลงมา ปั๊บ เห็นไหมจนถึงเก้าสิบ แบบนี้นะครับจนถึงเก้าสิบแบบนี้ นะก็เอาออกนะครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดนะจากตำแหน่งสี่สิบห้าไปเนี่ยเวลาเราเข้ารางนะครับมันก็จะพอดี พอดี นะฮะมันจะพอดีเลย นะครับกับตำแหน่งที่เราต้องการ นี้ท่อสี่หุนเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปุ๊บมันก็จะพอดีครับ นะเวลาเราวัดมาตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะต้อง หาให้มันอยู่ตำแหน่งไหนก็วัดมานะก็วัดมานะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยท่อสี่หุนนะครับท่อสี่หุน ให้ทำแบบนี้นะครับนะต่อไปเรามาดู ขนาด นะห้าทับแปดนะห้าทับแปด นะห้าทับแปดตัวนี้นะครับ สมมติว่าผมต้องการ อ่า ยี่สิบเซน นะครับนะความยาวยี่สิบเซนสมมตินะครับผมก็มาวัดนี่ก่อนเลยศูนย์ถึงสี่ห้าเท่าไหร่ครับ สี่จุดห้าโดยประมาณ นะครับหรือสี่ อ่าสี่เซนสี่เซน นะครับสี่เซนโดยประมาณ เสร็จแล้วผมใช้ท่อขนาดห้าทับแปด นะครับ หาห้าทับแปด อ่าผมต้องการ ยี่สิบเซน นะครับ ยี่สิบเซน อยาก stop ไปไหม เป็นโฟไม่ใช่เหรอ ครับเราต้องการขนาดยี่สิบเซนสมมติว่ายี่สิบเซนอยู่จุดนี้นะครับวัดจากตรงนี้มานะครับยี่สิบเซนก็ mark ไว้เลย อ่ายี่สิบเซน นะครับตรงนี้ยี่สิบเซน อ่ายี่สิบเซนเสร็จแล้วทำไงต่อครับ เราก็วัดเมื่อกี้เราบอกว่า bleeder เราศูนย์ถึงสี่สิบห้า มันมีเท่าไหร่ครับสี่เซน เราก็วัดมาข้างนี้สี่เซน นะครับนะเราจะวัดถ้าสมมุติว่าเราจะดัดมาข้างนี้เราวัดแค่นี้ก็จบละแต่นะเพื่อความ อ่ามั่นใจแล้วก็ไม่ต้องวัดหลายครั้งเราก็วัดสองข้างเลย นะครับสี่เซน แบบนี้มันจะเป๊ะครับมันจะเป๊ะเลยนะครับมันจะเป๊ะเลยไม่มี อ่าการคลาดเคลื่อนนะครับนะถึงมันคลาดเคลื่อนมันก็จะมีส่วนน้อยนะครับในการคลาดเคลื่อนนะครับ นะฮะช่วยจับนี่หน่อยดิ จับไว้มันจะกระดก อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับอยู่ที่ตำแหน่งแรกเห็นไหมฮะอันนี้ก็ศูนย์ สี่ ห้าแล้วก็เก้าสิบนะครับก็ล็อกปั๊บ นี่ตำแหน่งที่ศูนย์อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะให้ตรง อย่าเพิ่งเข้า อ่าตำแหน่งที่ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดเลยทีเนี้ยนะครับกด bleeder ไว้ให้เรียบร้อย ครับเสร็จแล้วเราก็ดัดนะครับดัดนะครับดัดมาดัดมาแบบนี้ นะให้มันถึงเก้าสิบ แบบนี้นะครับแล้วก็คลี่ออกนะครับคลี่ออกแบบนี้ นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับนะมันก็จะได้รูป นะครับนะเก้าสิบองศา นะครับลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาลองวัดดูครับนะฮะ นะวัดดู จากตำแหน่งตัวนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องการที่ยี่สิบเห็นไหมฮะ นะตำแหน่งที่โค้งพอดีเลยนะครับมันก็อยู่ที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราใช้ที่ยี่สิบปุ๊บมันก็จะเข้าพอดีอย่างนี้ นะฮะแต่ถ้าเราคาดเคลื่อนนะครับท่อทองแดงถ้ามันดัดไปแล้วเนี่ยมันยากที่จะคืนรูปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการวัดแล้วก็ดัดให้มันชัวร์แบบนี้ นะฮะมันจะไม่มี เสียหายเลย นะครับนะถ้าเราไม่ไม่วัดเราเราดัดเลยเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เอาเข้ารางหรือไม่ fix มันก็มีปัญหาแต่ถ้าเกิดหน้างานเราต้อง fix ว่าต้องให้มันขนาดเท่านี้เท่านั้น นะครับนะขนาดความยาวเท่านี้นะถ้ามากกว่านี้มันก็จะออกนอกราง ถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะเข้ารางนี้ได้อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นใช้เทคนิคนี้ในการดัด ท่อนะครับนะในการดัดท่อเชื่อว่า นะครับนะการดัดท่อนี้นะอาจจะเป็นประโยชน์นะกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นะก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำ คลิปวิดีโอดีๆมีสาระ อย่างนี้เช่นนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ รับชมมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะขอบคุณครับ